ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาเซาะหอยนะครับ มาหาหอยทรายนะครับ หอยทรายแม่น้ำปิงนะครับ ซึ่งตอนนี้แม่น้ำปิงแห้งขนาดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมยืนอยู่กลางแม่น้ำปิงนะครับ มีแต่ทรายเลยนะครับ นี่ผมมาเซาะหาหอยทรายไปทำเมนูกันนะครับ ก็ฮู้ว่าจะมีตั๋วก่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาหอยทรายกันเลยนะครับ บรรยากาศเหมาะครับ หาดทราย เจอแล้วนะครับ หอยทรายที่เราตามหานะครับ นี่ครับ หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นนะครับ น้ำปิงแห้งนะครับ ใส่มาเลยครับ นี่ นี่นะครับ โอ้นะครับ แม่น้ำปิง แห้งมากๆครับ แต่น้ำก็ใสดีเนอะ ครับเดี๋ยวขอเก็บหอยทรายก่อนนะครับ นี่ครับหอยที่เราได้นะครับ เอางมเอาแถว หาดทรายนี่นะครับ ที่น้ำตื้นๆเนี่ยนะครับ มากับสองคนนะครับ ครับว่าอย่าปอแล้วนะครับ ได้ประมาณ คนละครึ่งกระป๋องครึ่งน้ำคุนะครับ ก้มเก็บเจ็บหลังเจ็บแอวครับ จะปอกันละ มาติดตามกันดูนะครับ ว่าเราจะเอาไปทำเมนูอะไรอย่างนะครับ หอยทรายจากแม่น้ำปิงนะครับ ขนาดเดือนธันวานะครับ น้ำปิงแห้งขนาดนี้นะครับ ปีนี้ถ้าจะแล้ง หอยที่เราได้มานะครับ ประมาณกึ่งน้ำคุสองถังนะครับ รวมกันก็ได้สักน้ำคุนะจ๊ะ ถังขาวนี่ใหญ่หน่อยนักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างล้างล้างนะครับแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับ ให้มันคาย ขี้นะครับคายเศษทรายเศษอย่างออกนะครับ นี่นะครับหอยของเราเทรวมกันแล้วนะครับ ล้างไปหนึ่งน้ำแล้วนะครับคือจะล้างแหมน้ำหนึ่งนะครับ ครับล้างไปแล้วสามน้ำนะครับ นี่จะเอาเกลือเข้าใส่นะครับให้มันคายทรายคายดินออกนะครับ นะครับ แช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับ จะทำเมนูอย่างก็ยังมาฮู้เตอนะครับ กำลังคิดกันอยู่นะครับ วันนี้เราจะเอาหอยทรายเรานึ่งนะครับนึ่งจิ้มน้ำจิ้มนะครับ รองพื้นซึ้งด้วย ใบเตย แล้วก็ ใบจะไคร้นะครับหรือว่าใบตะไคร้นะครับ เราห่อหอยใส่ซึ้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอาใบโหระพาปกนะครับ ตั้งน้ำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนึ่งนะครับนึ่งแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะครับได้ตำน้ำจิ้มก่อน นี่เขาเอาขึ้นตั้งไฟแล้วครับ หม้อเดือดละ ใส่ โหระพาปกไว้ตรงบนนี้นะครับ ปิดฝาครับ เดี๋ยวจะไปตำน้ำจิ้มกันนะครับ เดี๋ยวเราตำน้ำจิ้มกันนะครับจะมีพริกขี้หนูนะครับ กระเทียมรากผักชีนะครับตำโขกรวมกันนะครับ พริกขี้หนูเขาบอกเด็ดขั้วนะครับกันเปื้อนตู้เนาะ เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกจิ้มกันเลยนะครับ นี่ครับ เท พริก กระเทียมแล้วก็รากผักชีลงในโคกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะโขก ให้ละเอียดนะครับ เอาครับใส่ผงนัวไปครับ ตอนนี้ใส่น้ำตาลเข้าไปก่อนนะครับ สูตรเด็ดครับสูตรบุโรโกเกะครับ
เลยพอแล้ว
เกลือมาตัว ใส่เกลือเข้าไปนะครับ บีบมะนาวลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำต้มซุปเข้าไปตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้มเขานะครับสูตรเด็ด เด็ดแต่เลยนะครับ เราจะมาเปิดดูหอยของเขาเลยนะครับ ปลาซ่า แล้วนะครับ เดี๋ยวจะปิดไว้สักกำนะครับ โหมันมาซุกตะปืนนะครับ
หอย
มันเป็นไง
มันหอยบ้านเฮาหอยแครง
เป็นในห้อง จิ้มดูก่อน
มันสุก
โอ้ ระหว่างที่รอ
เอาใหญ่หน่อย
หอยสุกนะครับ เอาก็ จิบน้ำชาไปก่อนนะครับ ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูรอมเย็นสักกำจะตักใส่จานไปลองจิ้มกันนะครับ
ไปไหนสักที่นึงอะ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่าไปเปิดร้านใหม่จะกดอีกอะ
เดี๋ยวจะให้เชฟตะวันจิ้มนะครับ เอาแล้วครับ
มันหนู
เชฟตะวันจะจิ้มแล้วนะครับ
ไปส่งน้ำพริกหนึ่งนกอ๋อ นักอ่ะ
โทรมาประคำบ่มือส่งน้ำพริก
นะแทน
บ้าจัง
หนูหอยตัวใหญ่เนาะ
หอยตัวอ้วน
ปีกน้อยเดียวหนูแล้วมันจะมาเต็มเลยอ่ะเต็มฟักเลย
หอยนะครับวันนี้นะครับ ลองชิมกันเนาะ
รีบรีบกินอย่าเพิ่งพูด
หอยธรรมชาติ พี่กิน
ไปห้องครับ
นี่กับหมอขนาดแล้วครับ
ใช้ได้มั้งก็
ลีลา
ใช้ได้ครับโอ้
มันพูกไปงมผมเนาะ
ฝากไว้ก่อนเนาะให้ไปงมไหมนะ
เจ็บแอว
ปกติไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
เอฟเอลปะโถ จะนั่งไปติวกับอย่าเปียะ ไปกุ๊กกุ๊ก
คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อตัวเองนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ